สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2จากกรณีที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลโพสต์คลิปอ้างว่ามีผู้หวังดีส่งมาให้ในคลิปปรากฏทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพบกยืนกดเงินจากตู้ ATM จำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ทีมโฆษกกองทัพบกชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกรณีที่ปรากฏข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ประเด็นมีภาพทหารกองประจำการกำลังถอนเงินสดผ่านเครื่องถอนเงินอัตโนมัติมีการกล่าวว่ารับถอนเงินไปให้เพื่อนๆทหารกองประจำการในผลัดเดียวกันหลายนายนั้น กองทัพบกได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพทหารกองประจำการจากหน่วยงานของกองทัพบกจำนวน2นายในผลัดที่ 1 ปี 2566 และ 2 ปี 2566 ซึ่งได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาและได้รับความยินยอมจากเพื่อนทหารร่วมผลัดให้มาถอนเงินเบี้ยเลี้ยงจากตู้ ATM ตามที่ปรากฏภาพข่าว กองทัพบกขอเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเจตนาดีของหน่วยเพื่อมุ่งหวังจะบริหารจัดการดูแลอำนวยความสะดวกทหารกองประจำการให้ได้รับสิทธิสวัสดิการตรงตามเวลาในส่วนเงินที่ทหารทั้งสองนายเป็นตัวแทนเพื่อนทหารไปกดครั้งนี้ เป็นเงินค่าเบี้ยเลี้ยงที่ทหารกองประจำการทุกนายจะได้รับตามสิทธิ์ครบถ้วนตามระเบียบคำสั่งและข้อบังคับที่กำหนดของกระทรวงกลาโหม โดยการดำเนินการดังกล่าวทหารกองประจำการเจ้าของบัตรทุกนายรับทราบจำนวนเงินที่ได้กดมาและจำนวนเงินที่คงเหลือในบัญชีทุกครั้ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพบกได้มีการพัฒนารูปแบบการดูแลทหารกองประจำการอย่างครอบคลุมในทุกด้านและกำชับหน่วยทหารทั่วประเทศปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัด ก่อนหน้านี้สส.ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน Twitter เป็นคลิปทหาร2นายยืนสะพายกระเป๋าหน้าตู้ ATM และกำลังใช้บัตรกดเงินจำนวนมากพร้อมข้อความระบุว่าพบเห็นทหารเกณฑ์ใช้บัตร ATM จำนวนมากกดเงิน ตามกฎหมายการฝากคนอื่นกดเงินต้องมีใบมอบอำนาจเพราะเป็นธุรกรรมส่วนบุคคล น่าเป็นห่วงครับกลัวว่าทหารเกณฑ์จะได้เงินเดือนไม่เต็มจำนวน ขอบคุณคลิปจากผู้หวังดี โดยในคลิปดังกล่าวผู้ถ่ายเกิดความสงสัยจึงถามนายทหารทั้งสองคนว่าพี่ๆกดกันคนละกี่ใบทำไมมีเยอะนายทหารตอบว่า 30-40 ใบเป็นของทหารเกณฑ์ในรุ่น
โทษครับ พี่กดกันคนละกี่ใบอะครับ
30-40 ใบ
ทำไมมีเยอะจังอะพี่
เป็นของทหาร
เหรอครับ
เป็นของทหารรุ่นนี้ทั้งหมดอะไร
อ๋อพี่เป็นทหารเกณฑ์เหรอครับ อ๋อ พี่มาจากหน่วยไหนครับกองราบหนึ่งปะ
สนามเป้า
โทษครับ พี่กดกันคนละกี่ใบอะครับ
30-40 ใบ
ทำไมมีเยอะจังอะพี่
เป็นของทหาร
เหรอครับ
เป็นของทหารรุ่นนี้ทั้งหมดอะไร
อ๋อพี่เป็นทหารเกณฑ์เหรอครับ พี่มาจากหน่วยไหนครับตรงราบหนึ่งปะ
สนามเป้า
โทษครับ พี่กดกันคนละกี่ใบอะครับ
30-40 ใบ
ทำไมมีเยอะจังอะพี่
เป็นของทหาร
เหรอครับ
เป็นของทหารรุ่นนี้ทั้งหมดอะไร
อ๋อพี่เป็นทหารเกณฑ์เหรอครับ อ๋อ พี่มาจากหน่วยไหนครับตรงราบหนึ่งปะ